การปฏิบัติหน้าที่ในการเฝ้าระวังป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย มีหลายหน่วยด้วยกันที่รับผิดชอบ และหนึ่งในนั้นก็คือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เรามาดูว่าทางหน่วยมีแนวทางการปฏิบัติอย่างไรในการควบคุมสถานการณ์ในขณะนี้
ปกติเนี่ยบางท่านอาจจะเข้าใจว่านรขเรารับผิดชอบเฉพาะแถวภาคอีสานอย่างเดียว จริงๆแล้วเนี่ยนรขคือหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับเป็นหน่วยเฉพาะกิจของกองทัพเรือ มีพื้นที่รับผิดชอบตลอดแนวลำแม่น้ำโขงตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีนรขอยู่ด้วยกันสี่เขตนะครับก็คือมีนรขเขตเชียงรายนรขเขตหนองคายนรขเขตนครพนม และก็นรขเขตอุบลราชธานีนะครับรับผิดชอบแบ่งพื้นที่กันไป ในสถานการณ์การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ย จาก สถานการณ์นะครับในพื้นที่ของนรขเขตนครพนมนะครับก็ปรากฏว่ามันมีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอยู่แต่ไม่มากนักนะครับ จากสถิติในปีงบประมาณนี้นะครับ ก็มี การกระทำผิดทั้งหมดแปดครั้งนะครับจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้ยี่สิบสามคน เป็นราษฎรชาวไทยสี่คนซึ่งเป็นผู้นำพานะครับ แล้วก็เป็นราษฎรชาวลาวสิบเก้าคนที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย มาในพื้นที่จังหวัดนครพนมของเรา แต่สถานการณ์ภาพรวมของ การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตลอดแนวลำแม่น้ำโขงเนี่ย ก็ปรากฏอยู่ตลอดแนวนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนรขเขตเชียงรายก็ตรวจพบการกระทำผิดเนี่ยถึงสิบเจ็ดครั้งนะครับนรขเขตหนองคายก็มีการกระทำผิด ที่จับกุมได้เก้าครั้งนะครับนรขเขตอุบลราชธานีนะครับก็มีการจับกุมได้หมดสามครั้ง ทั้งหมดเนี่ยจะมีกระบวนการโดยมีคนนำพาเป็นชาวไทยอยู่ตลอดทุกทุกรายการเลยนะครับ ก็โดยสรุปว่าการจับกุมที่ผ่านมาตั้งแต่ตุลามานะครับนรขเราเนี่ยจับกุมทั้งหมด สามสิบเจ็ดครั้ง เป็นผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ยรวมแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบคนนะครับ เป็นราษฎรชาวไทยยี่สิบเจ็ดคนซึ่งเป็นคนนำพานะครับ แล้วก็เป็นราษฎรคนลาวหนึ่งร้อยสิบแปดคนในนี้ก็มีราษฎร ชาวจีน สามสิบห้าคนนะครับสามสิบห้าคน จากภาพรวมเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันมีการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมาตลอดแนวลำแม่น้ำโขงนะครับการลักลอบเข้ามา ในประเทศไทยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปในพื้นที่ตอนในเพื่อทำมาหากิน โดยอาจจะมีเป็นกระบวนการก็มีนะครับอย่างเช่นอุบลราชธานีเนี่ยมีการเข้ามาครั้งเดียวประมาณหกสิบคน ก็จะมีรถตู้มารับแล้วเข้าไปพื้นที่ส่วนในอย่างนี้เป็นต้นเราก็ได้ทลายตรงนี้ไป เรียบร้อยนะครับเป็นเคสใหญ่เคสหนึ่งทีนี้หลังจาก สถานการณ์โควิดเนี่ย การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ยนะครับ ก็ยิ่งจะต้องเข้มงวดกวดขันมากยิ่งขึ้น เพราะเนื่องจากว่าอาจจะเป็นผู้นำพาหะ โรคโควิด สิบเก้า นี้เข้ามาใน สู่ประเทศไทยได้นะครับ ทางนรข.เองผมก็ได้กำชับกำลังพล ของนรข.ตลอดแนวลำแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ ให้เพ่งเล็งไม่ให้เกิดการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยเด็ดขาดนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็มีเรื่องที่เป็นใจอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าทางฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับสปป.โดยเฉพาะสปป.ลาวเนี่ยก็ก็ได้มีการเข้มงวดกวดขันคนของเขาด้วยนะครับเพราะหลังจากประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเนี่ยก็รู้สึกจะน้อยลงนะครับก็น้อยลงอย่างไรก็ตามเราก็ยัง ใช้การลาดตระเวน การตรวจสอบตามจุดเสี่ยงต่างๆเพื่อให้การปฏิบัติงานเนี่ย มีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือสามารถ ป้องกันการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ ปัจจุบัน กำลังพลของนรข.นะครับไม่ไม่ได้ ไม่ได้ออกจากพื้นที่นะครับให้ปฏิบัติงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ ต้องขอต้องขอขอบคุณทางจังหวัดนครพนมนะที่ได้ให้ ทางเจ้าหน้าที่นรข.เราโดยเฉพาะในนรข.เขตนครพนมนะครับ ซึ่งมีสถานีเรือบ้านแพงสถานีเรือนครพนม สถานีเรือธาตุพนมนะครับแล้วก็นรข.เขตนครพนมที่อยู่ที่ธาตุพนมเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้วทั้งหมดครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้การทำงานของเราเนี่ยไม่ต้อง ห่วงเกี่ยวกับเรื่อง การติดเชื้อ โควิด ตรงนี้ก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ
เราจะเห็นว่าแม้ภารกิจจะมีความเสี่ยง แต่เมื่อกำลังพลทุกนายของนรข.มีภูมิคุ้มกัน ก็พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อเฝ้าระวังป้องกันการลักลอบเข้าเมืองให้ทุกคนมีความปลอดภัยและห่างไกลจากไวรัสโควิด สิบเก้า